โอเคครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับจะแจกให้3คนนะครับย้ำนะครับว่า3คนนะจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนี่ยผมมีเพชรเหลืออยู่ประมาณ 500,000 เพชรนะครับก็3คนนะครับผมส่งมันส่งของขวัญได้สูงสุด3คนนะครับมันจำกัด3คนนะครับก็ สำหรับใครอยากได้นะก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมันส่งได้สูงสุด3คนเห็นไหมเนี่ย มันส่งได้สูงสุด3คนนะเดี๋ยวผมส่งให้เลย3คนนะครับเพียงแค่ทุกคนนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็จะแจกฟรีไปเลยนะครับ3คนนะแต่ว่าต้องดูคลิปให้จบนะถ้าดูไม่จบเนี่ยผมจะไม่แจกให้นะครับย้ำนะว่ากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เม้นเลข ID ไว้ใต้คลิปเลยนะ3คนนะครับนะผมแจกไปเลย3คนนะครับโอเคไปดูคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะครับทุกคนครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Garena Free Fire ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าวันนี้มีอัปเดตแล้วก็กิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะครับแล้วก็ผมก็จะมา รีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็จะมาสอนรับของฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูคลิปกันว่ามีอะไรบ้าง let's go โอเคครับผมก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมนะรู้ไหมว่าใครใหญ่ ผมเนี่ยแหละครับใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ก็แบบว่า6 4 5 9อะไรเงี้ยครับโอเคนะครับผมก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่มใหม่นะครับทุกคนนี่นะตู้สุ่มมาใหม่ล่าสุดเลย ใครอยากสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะครับในชุดเซตยากุซ่านะครับแบบว่าเท่มากนะครับทุกคนนะ แต่คือผมมีแล้วไงทุกคนผมมีแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเราถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ชุดเซตมันใช่ไหมก็สุ่มเอาแค่กางเกงก็ได้เนี่ยกางเกงมันก็มีให้สุ่มนะครับหรือใครที่สุ่มแบบเกลือๆหน่อยก็ เอาโทเค็นนะครับเนี่ยเอาโทเค็นไปแลกเอาที่ร้านค้าได้นะครับผมทุกคนครับนี่นะ มันจะมีโทเค็นให้แลกอยู่นะครับนี่เหรียญรวมดารา อ่ะเอาเดี๋ยวไม่ใช่ อ๋อโทษทีมันไม่ได้อยู่ในนี้บ้า มันนะครับผม มันอยู่ในนี้ทุกคนนี่นะครับขอโทษที นี่ครับมันอยู่ในนี้นะครับมันอยู่หน้าตรงนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ในร้านค้าปัดโทขอประทานอภัยกราบอภัยอาทานอภัยขออภัยด้วยนะครับ นี่นะมันอยู่ในนี้นะครับใครอยากมาสุ่มก็มาแลกโอ้ตาบาปูยมีอันนี้ด้วยเหรอสมบัติซามูไรนะครับผมทุกคนแอร์บอร์ดเนี้ยหนึ่งเดียวกับผืนแผ่นดินนะครับนะแล้วก็มี skin นะครับชิบะ โคตรเท่นะครับอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมทุกคนครับ แล้วก็ไอเป็นวงล้อนะทุกคน วงล้อตัวนี้นะครับนี่ปลุกพลังนะไม่ใช่ทีมสำรวจชายแห่งไททันนะครับเนี่ย ก็มาแล้วนะครับสำหรับใครยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มนะว่ามันคือของ rare ที่ไม่มีทางนำกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะในกิจกรรมตัวนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะผมเป็นปลุกพลังไททันเกาะนะครับนี่สำหรับใครยังไม่ได้มาสุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มนะส่วนตัวผมว่า ผมน่าจะไม่สุ่มแล้วผมก็น่าจะไม่เอาด้วยแหละนะครับผมทุกคนครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอีเวนต์นี้มันก็อยู่ยาวนะอยู่จนถึงวันที่10หรือวันที่9เมษายนนู่นแหละนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันแล้วกันเนาะกิจกรรมใหม่นะครับปลุกพลังไททันเกาะนะครับ โอเคผมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมวงล้อนะครับชุดว่ายน้ำนะครับหรือว่าชุด summer ที่เป็นเซตของ angel นะครับหรือว่าเซตนางฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีเพชรด้วยนะ 9,999 เพชรนะครับทุกคนก็สำหรับใครอยากจะมาเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่าไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยนะทุกคนอยู่เซิร์ฟอินโดนะครับทุกคนนะก็มันเป็นชุดว่ายน้ำนะเดี๋ยวผมพาไปดู ชุดมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยรออัปเดตเข้าไทยนะแต่บอกเลยว่าเข้าไทยมาเนี่ยผมจัดแน่นอนนะครับเนี่ย มันจะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ โอ้ยปิงปิงปิงนะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นชุดประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนแบบว่าชุดบูบีดอะทุกคนใครนึกสภาพชุดบูบีดไม่ออกก็เหมือนชุดว่ายน้ำไอเซตแรกที่เซิร์ฟไทยเรานั่นแหละนะครับเขาแค่เอามาเติมลายเปลี่ยนสีนะครับเพิ่มรอยสักแค่นั้นเองนะครับเหมือนชุดว่ายน้ำเป๊ะๆเลยนะครับชุดบูบีดนั่นแหละแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเป็น บูบีดแบบ angel นะครับ angel คือเนี่ย นางฟ้านะครับมันเป็นปีกเหมือนนางฟ้าไงทุกคนเขาเลยแบบว่าเปรียบเทียบมันเป็นว่า angel อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากมาลองหมุนเสี่ยงดวงดูก็มาหมุนได้นะที่เซิร์ฟอินโดนะครับเฮ้ยผมมีเพชรจริงๆเดี๋ยวลองหมุนดูปั๊บ หมุนดูนะครับ45เพชร ไปเฮ้ยได้กล่องสุ่ม skin ปืนมาทุกคนเอาอีกรอบหนึ่งไป หมุนได้3รอบนะครับเฮ้ยได้ท่าทางป๊าด ทุกคนดูสิครับ เซิร์ฟนอกเขาไม่มีแบบว่าล็อกคงล็อกของอะครับคือแบบหมุนได้อะไรก็ได้อันนั้นเลยอะป๊าดทุกคนคือแบบว่ามันสุด number one number ตึง number god จริงๆนะทุกคน ดูดิดูดิแบบเขาไม่มีกั๊กของอะครับทุกคนเขาแบบให้จริงๆก็ให้ไปเลยอะไรเงี้ยทุกคน เนี่ยดูดิผมมีท่าทางงุ่มงามด้วยเป็นไงโคตรเท่นะครับเนี่ย ดูดิเอ้ยไม่ใช่ท่าไหนวะนี่ท่านี้ได้ฟรีครับผมอ๋อ20เพชรได้ท่าทางประมาณ399เพชรนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันละกันนะกิจกรรมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนะครับเอาล่ะผมต่อมานะครับผมจะมารีวิวของฟรีนะครับที่จะได้รับใน rank ต่อไปนะครับหรือว่าในซีซั่นต่อไปนะ อัน อะไรนะ สำหรับอัน rank นะทุกคนใครที่อยากจะมารับของฟรีนะครับ สำหรับ rank ซีซั่นนี้นะจะเป็นโหมดจัดอันดับแล้วก็จัดอันดับของ 44 ใช่ไหมเนี่ย จะมีอันดับ 44 นะครับเขาจะแจก MP5 นะครับเนี่ยแจกฟรีนะครับอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับแล้วก็ rank ธรรมดานะครับอยู่ที่ rank Gold 1นะก็จะได้ตัวนี้นะครับ skin ปืนของ โมโคนะครับแล้วก็ ชุดนะครับชุด rank Heroic ซีซั่น20นะครับแล้วก็อันดับนี้ ทำไมผมไม่ได้วะงงจัดเดี๋ยวแป๊บนึง ไปดูดิ ไม่มีหรอหรือว่าผมรับไปแล้วทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูก่อนนะครับหรือว่าผมรับไปแล้วนะครับ MP5 สีทองอ๋อนี่ไงรับไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ The Go MP5 นะก็สามารถรับได้นะครับเอาละทีนี้ผมจะมาพูดถึงของรางวัลในซีซั่นถัดไปนะครับที่จะแจกก็คือปืนพก แล้วก็AK นะครับเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูก็ได้เปรียบเทียบกันนะครับ นี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ AK ขอโทษ AN 94นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็จะอยู่ที่ rank จัดอันดับ 4v4 ก่อนแล้วกันนะครับจัดอันดับ 4v4 rank Gold นะครับต้องอยู่ให้ถึงโก 3 ใน rank ซีซั่นถัดไปนะครับ จะได้เป็นปืนพกนะครับนี่เห็นไหมก็ตามภาพเลยนะครับปืนพกสีทองนะครับ M60 นะ นี่นะฮะแล้วก็ จากอันดับ rank Gold นะครับผมจะได้รับเป็น AN 94 ของฮายาโตะนะครับเนี่ยดูจาก skin ดีเห็นไหม มันเป็นหน้าของฮายาโตะนะครับทุกคนก็แจกฟรีนะครับ ในซีซั่นหน้านะครับ ตามที่ผมบอกไปเลยก็คือ 4v4 rank Gold 3นะครับแล้วก็จะอันดับ rank Gold เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วลงจะเล่นจากอันดับหมด rank อ่ะ จะอันดับแบบ map ใหญ่ map ทั่วไป map กว้างๆอ่ะทุกคนไม่ใช่ 4-4 อ่ะจะได้ rank skin ปืนของฮายาโตะเมื่อเราอยู่ rank Gold 1นะครับ ถ้าพูดงงอาจจะไม่เข้าใจแล้วทุกคนก็ดูรูปเอาแล้วกันนะครับผมก็เขียนอธิบายไว้ให้แล้วแหละนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับของแจกฟรีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็น อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเป็นตู้ Diamond Royale นะครับ เนี่ยนะครับตู้ Diamond Royale นะก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแต่ว่าผมเอามาให้ดูคือรูปผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดนี่เปรียบเทียบกันไปนะครับ ทุกคนก็รอดูที่รูปแล้วกันแป๊บนึง นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตู้ Diamond Royale นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ที่เซิร์ฟไทยเราเนี่ยนะครับชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายจะสลับกันเว้ยทุกคนแล้วก็ ชุดผู้หญิงหมดไปปุ๊บชุดผู้ชายก็เข้ามาแทนนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายหมดไปปุ๊บชุดผู้หญิงก็เข้ามาแทนอะไรเงี้ยนะครับก็ คาดว่านะครับผมชุดผู้หญิงตัวนี้น่าจะไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยหรอกนะครับน่าจะเข้าต่อจากชุดผู้ชายนะครับแต่ว่า หารูปของชุดผู้ชายไม่เจอขอโทษทีก็เลยเอามาให้ดูชุดผู้หญิงก่อนนะครับใครอยากดูว่า Diamond Royale เป็นของใครก็ ผมทำคลิปไว้แล้วแหละนะครับแต่ก็เอามาย้ำเตือนให้ทุกคนหน่อยนะว่าอีกประมาณ 3-4 วันนะครับตู้ Diamond Royale จะเข้ามาแล้วนะครับมันก็คือเซตนี่แหละ Star Glazer นะครับผมนะก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผม อีกประมาณ 3 วันนะครับใครชอบเดี๋ยวชุดผู้ชายก็ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมหาเห็นหารูปหาแบนเนอร์หาปกเจอเดี๋ยวเอามาให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับใครไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้นะครับเอาเป็นว่าชุด Diamond Royale ก็จะเป็นเซตเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ดูผู้หญิงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของผู้ชายมาให้ดูนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เดี๋ยวผมหารูปผู้ชายเจอก่อนเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับโอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปทั้งหมดในวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจอกันสวัสดีครับบาย